ใครกดติดตามผมอยู่ ผมจะพาไปตึกใบหยก น้องได้กดติดตามพี่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
พี่ได้กดติดตามผมไหมครับ
ไม่
พี่ได้กดติดตามผมไหมครับ พี่ได้กดติดตามผมไหมครับ ได้กดติดตามผมไหมครับ ได้กดติดตามผมไหมครับ
ไม่ได้กดติดตามค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าโรงแรมใบหยกน่ะเป็นยังไงบ้าง นี่ทุกคนดูนี่นะ ว้าว ทุกคนมานี่ มานี่ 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 โอ้โห ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 77 ดูนี่ โอ้โห ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ 83 โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนอีก ชั้น 84 ชั้นดาดฟ้าเลย ถ้าพร้อมแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ทุกคน มานี่ มานี่ โอเค ทุกคนดูนี่ ดูนี่ ตอนนี้เราอยู่จุดที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ ลมแรงมาก